สวัสดีนะครับผมภูมิจากภูมิใจนำเสนอนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับผมในคลิปของเรานะครับมี story ตั้งแต่ได้รถมาเลยนะครับผมจนถึงการทำ car spa แบบ detailing นะครับคือแกะมาล้างทุกจุดนะครับผมและการ service ซ่อมบำรุงต่างๆนะครับให้ลูกค้ารับชมนะครับก่อนการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถ1คันนะครับผมและด้านข้างผมนะครับคันนี้คือ mu7 สีขาวมุก Super Platinum นะครับหรือถ้าเกิดตามโมเดล line up ของเขาเนี่ยคือปี 10 นะครับแต่ว่าลูกค้ารีบออกนะครับรีบออกตอนปลายปีนะครับตามสไตล์ของ Isuzu นะครับเขาจะชอบผลิตปลายปีนะครับแล้วก็ขายปีถัดไป แต่ลูกค้ารีบออกรีบจดนะครับคันนี้ก็เลยกลายเป็นปี 09 ไปโดยปริยายทั้งที่โฉมของเขาเนี่ยคือโฉมปี 10 นะครับผมคันนี้บอกก่อนเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับรถ 7 ที่นั่งที่ขึ้นชื่อว่านั่งสบายที่สุดในประเทศไทยนะครับผมประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ดูแลรักษาง่ายแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ทำ car spa มาใหม่กิ๊บๆแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้และที่สำคัญ option ทุกอย่างผมเติมให้ครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น roof box จอหน้าจอกลางนะครับผมล้อและยางเปลี่ยนให้ใหม่พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยเหมาะสำหรับทุกๆคนที่อยากจะได้รถคันหนึ่งนะครับที่สามารถเป็นให้คุณได้ทุกอย่างนะครับผมคันนี้คือ mu7 ปี 09 แต่โฉม 10 เกียร์ธรรมดานะครับผม บอกก่อนนะครับปกติแล้วผมจะเป็นคนที่ไม่เปิดใจนะครับสำหรับรถ SUV หรือ PPV ที่เป็นเกียร์ธรรมดาแต่พอลองใช้แล้วเนี่ยดีและตอบโจทย์อย่างไม่น่าเชื่อนะครับถ้าคุณไม่ได้รักเกียร์ออโต้แต่แรกคุณแค่อยากจะได้รถครอบครัวสักคันหนึ่งนะครับ ดีมากนะครับทั้งประหยัดทั้ง service ถูกนะครับผมเดี๋ยวไปชม story กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุย detail รายละเอียดกันตอนท้ายคลิปกันดีกว่านะครับผม ได้คันนี้มานะครับเป็น mu7 สีขาว SuperPlatinum นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวถ่าย detail แบบรวดเร็วให้ดูก่อนรอบนึงนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับคือพื้นฐานของ mu7 ปีถ้าตาม line up มันจะเป็น SuperPlatinum แล้วนะครับผม พื้นฐานของปีนี้ก็จะเป็นสีขาวภายในครีมอยู่นะครับผมภายในก็โอเคอยู่นะครับก็รถใช้งานทั่วๆไปนะครับมีเลอะบ้างนะครับมี คราบฝุ่นคราบอะไรบ้างนะครับนี่นะฮะคือดิบมากเลยนะฝุ่นยังไม่ได้ดูดเลยนะฮะคือเขารับจากลูกค้าเสร็จส่งมอบรถคันใหม่เสร็จก็ขับมาให้ผมเมื่อวานตอนเย็นเลยนะครับผมก็ไม่อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเอา mu7 อีกคันหนึ่งไปทำสีนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับคันแรกของผมเลยนะครับโอเคอ่ะทีนี้ พวงมาลัยเนี่ยทางเจ้าของขอคืนนะครับเดี๋ยวเขาส่งของเดิมมาให้นะครับพอดีเขาใส่พวงมาลัยแต่งมานะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบแต่งวัยรุ่นอะไรนะครับเป็นพวงมาลัยเหมือนพวงมาลัยของ All New รุ่นใหม่ๆครับที่มันจะใหญ่หน่อยนะครับผมอันนี้ประมาณนี้นะครับในส่วนของ detail รอบนอกก็ มีริ้วรอยทั่วๆไปนะครับผมให้อู่สีมา ประเมินและเบื้องต้นนะครับก็อาจจะเก็บแค่ กันชนหน้ากับลิ้นหน้านะครับแล้วก็ เห็นเขามาวงอยู่นี่ เก็บรอยถลอกตรงนี้นะครับแต่เนี้ยเป็นสีของคันอื่นนะครับไม่ใช่ของคันนี้นะฮะสีเหมือนแฮนด์มอเตอร์ไซค์มาเกี่ยวเนี่ยนะครับอันนี้น่าจะขัดออกนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรมีตรงนี้หน่อยนึงเนี่ย มีตรงนี้หน่อยนึงนะครับ แล้วก็สเกิร์ตหลังนะครับ สเกิร์ตหลังอาจจะต้องเก็บใหม่กับกันชนหลังนะครับผมที่ต้องเก็บนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะเก็บดีหรือเปล่านะครับนี่ อันนี้ชัดเจนเลยรอยแฮนด์มอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ เวลาวิ่งแล้วจอดติดไฟแดงมอเตอร์ไซค์เข้ามาเกี่ยวเนี่ยเพราะว่าทรงนี้ผมเคยเจอนะครับ อันนี้จะแก้ไขยากนะครับอาจจะแต้มสีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเก็บบานนี้เนี่ย มันจะเหลือบทันทีเลยนะครับมันอาจจะต้องเก็บถึง หมดนี้ทั้งแถบเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเหลือบนะครับผมก็เดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้เป็นทุกคันนะครับเป็นทุกคันนะครับ ประมาณนี้นะฮะเนี่ยรอยถากของมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ผมมาหนักใจแค่แผงนี้นะครับเพราะอย่างกันชนหน้ากันชนหลังโป่งล้อเนี่ยมันเก็บสบายๆนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ย ชิ้นงานที่เป็นเหล็กกับพลาสติกเนี่ยมันคนละสีกันอยู่แล้วนะครับแต่ชิ้นนี้เนี่ยลำบากใจนะครับ อันนี้เป็นสีเดิมของเขาสีของมอเตอร์ไซค์มาติด อันนี้สีถลอกนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมมาหยิบกุญแจถ่ายเลขไมล์ให้ก่อนเพราะว่า ยังไม่ถ่ายเลขไมล์ให้ดูเลย เลขไมล์ก็โชว์อยู่ 235,000 โลนะครับ ก็ถือว่าเป็นไมล์ที่น้อยนะ เพราะสมมุติว่ารถคันนี้เป็นโฉม 10 นะครับ รถ 13 ปี ก็ตกปีละไม่ถึง 20,000 โลด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถมาตรฐานแล้วกันนะส่วนใหญ่ลูกค้าจะมองว่าไมล์ประมาณนี้จะเป็นไมล์มาตรฐานแล้วไปทางเยอะแต่สำหรับผมอ่ะที่อยู่วงการรถอ่ะผมมองว่าไมล์รุ่นนี้น้อยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ารถคันนี้รถต่างจังหวัดด้วยนะครับคนต่างจังหวัดเนี่ยเวลาจะไปทำธุระที่ไหนเนี่ยวิ่งไปกลับเป็น100 กิโลนะครับผมในนี้ห้องเครื่องนะครับก็เดิมๆทุกอย่างนะครับอันนี้พลาสติกเพจยังไม่แกะเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับแต่เดี๋ยวผมล้างห้องเครื่องก็คงต้องแกะนะครับผมเนี่ยให้รู้ว่ามันแบบเดิมขนาดไหนนะครับโอเคห้องเครื่องก็ตามสไตล์สีขาวนะครับมันจะเลอะๆหน่อยนะครับแต่ว่าพอเดี๋ยวทำความสะอาดก็จะดีขึ้นนะครับ นะเครื่องยนต์ก็เป็น 3.0 VGS นะครับ เดิมทุกอย่าง marker อะไรก็เดิมหมดนะครับ marker แบบยังอยู่หมดเลยนะครับ ยังไม่เคยแบบ service อะไรที่แบบสุ่มเสี่ยงว่าจะถูกยำถูกอะไรมานะครับ marker ด้านในก็อยู่ครบหมดนะฮะเลอะนิดนึงนะครับหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมตั้งแต่ป้ายแดง นะ ตอนนี้ก็ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับผมคันนี้จริงๆอ่ะไม่เลอะนะครับบอกก่อนนะไม่เลอะเจ้าของก็โอเคอยู่นะครับคือไม่ค่อยได้เปิดกระจกขับรถนะครับรถก็เลยยังโอเคอยู่นะอันนี้เดี๋ยวผมติดกาวแปะเข้าไปให้นะครับ นะฮะก็มีฝุ่นเล็กน้อยนะครับก็ไม่เกินความสามารถนะครับก็ใช้วิธีการใช้ผ้าเนี่ยค่อยๆล้วงเข้าไปเช็ดนะครับอันในส่วนของพื้นนะครับอันนี้บอกก่อนนะครับแบบรอยที่เห็นเนี่ยไม่ใช่รอยสนิมนะครับเนี่ย นะฮะคือรอยพวกนี้มันเกิดจากชากาแฟเป๊ปซี่หรือน้ำอัดลมต่างๆนะครับที่ผสมกับฝุ่นนะครับแล้วก็ เวลาเราทานแล้วมันหกเนี่ยมันก็จะมาซับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วรอยพวกนี้มันจะกัดเข้าไปในเนื้อสีนะครับคือสีภายในของตัวรถยนต์เนี่ยมันจะเป็นสีพื้นนะครับทีนี้พอเป็นสีพื้นเนี่ย มันจะไม่มีส่วนผสมของแลกเกอร์นะครับ มันก็จะทำให้มันดูดเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรนะครับอย่างถ้าจะมีผลจะเป็นลักษณะแบบประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ไหนๆก็พูดแล้วพูดทุกคลิปเลยนะครับนี่ นี่คือมันกินสีเข้าไปละนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมพ่นสีพื้นทับไปให้นะครับ ตรงนี้เป็นรูเขาเรียกว่าอะไรรูระบายน้ำนะครับอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับคือถ้าสังเกตดูนะฮะ แนวน้ำวิ่งเนี่ยมันจะไปกองรวมกันด้านหน้าหมดนะครับแต่ด้านหลังเนี่ยก็มีรูออกให้ระบายน้ำออกไปบ้างนะครับผม คือรถทุกคันต้องมีรูระบายน้ำนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้เยอะจนไหลไปนะครับมันก็อาจจะถูกพรมซับเอาไว้นะครับผมฝั่งนี้นะฮะ โอเคโครงสร้างนะครับเสาซีนะครับสวยหมดรูกลมความสวยไม่เคาะไม่คว่ำไม่ชนนะครับไม่มีกระแทกด้านหลังนะครับผม ดูจากพื้นก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับถ้ารถเกิดอุบัติเหตุด้านท้ายนะครับพื้นตรงนี้โดนเคาะบุบบี้พ่นสีมาเสียหมดเลยนะครับโอเคเสา B นะครับ สวยหมดนะครับ B กับ C นะครับฝั่งนี้นะฮะ B กับ C สวยหมดนะครับผมโอเคแล้วก็เสา A นะครับสวยหมดเช่นกันนะครับไม่เคาะไม่คว่ำนะครับแนวหลังคานะครับถ้ารถเกิดอุบัติเหตุชนด้านหน้าหรือคว่ำด้านหน้าเนี่ยปกติแล้วเนี่ย บริเวณนี้จะเสียรูปทั้งหมดนะครับเพราะว่าบริเวณนี้เวลารถคว่ำสังเกตดูไหมฮะน้ำหนักเนี่ยมันจะทิ้งไว้ที่ฝากระโปรงเพราะว่าเครื่องยนต์อยู่ตรงนั้นนะครับตรงนี้จะพังหมดเลยนะครับเราก็วิธีการซ่อมของเขาก็จะเคาะบ้างอะไรบ้างนะครับตอนหลังๆนี่ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอะครับเขาเลาะเปลี่ยนชิ้นได้เลยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็คอนโซลผมไม่ได้รื้อนะครับเพราะว่าฝุ่นไม่ได้เยอะนะครับใช้วิธีการใช้ผ้าล้วงเข้าไปเช็ดดูนะครับผมนี่สะอาดแล้วนะครับก็ 70-80% ถือว่าทำได้นะครับก็อาจจะเหลือคราบเล็กน้อยนะครับในจุดที่เข้าไม่ถึงจริงๆนะครับรถไม่จมน้ำนะครับถ้าจมน้ำในส่วนของเหล็กด้านในเนี่ยอาจต้องมีสนิมแบบแดงแป๊ดเลยนะครับอันนี้ เป็นปกตินะครับผมอาจจะมีสนิมบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นสนิมตามการใช้งานนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับ mu7 คันนี้นะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดในส่วนของแผงประตูแล้วก็ พรมกับผ้าหลังคาก่อนนะครับผม กำลังไล่น้ำอยู่นะครับวาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับพอดีใส่น้ำเปล่าในกระบอกเยอะไปนิดนึงนะครับสีน้ำก็เลยยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคือถ่ายให้ดูว่าน้ำไม่ดันนะครับฝาไม่โก่งนะครับไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความร้อนนะครับผมถ้าน้ำดันฝาโก่งเนี่ยก็จะเดือดแบบเหมือนภูเขาไฟระเบิดเลยนะครับผมอันนี้คือปกตินะครับนิ่งๆเลยนะครับกำลังไล่อากาศขึ้นมาเลยนะครับผมก็วาล์วน้ำเปิดได้สักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้สักระยะหนึ่งเพราะว่า Isuzu เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ ไล่น้ำค่อนข้างจะนานนิดนึงนะครับผมสำหรับ mu7 คันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็กำลังจะทำการอัดจระบีลูกปืนล้ออยู่ด้วยนะครับตอนนี้โอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ mu7 คันนี้นะครับบอกกันเลยถ้าลูกค้าชมผมมาจนถึงตอนนี้เนี่ยแสดงว่าลูกค้าเนี่ยมีใจไปมากกว่าครึ่งแล้วนะครับผมขออนุญาตลง detail แบบรวดเร็วเลยนะครับคันนี้คือ 3,000 VGS Turbo Intercooler เกียร์ธรรมดานะครับผมทำการสวิตช์ของเหลวให้ใหม่หมดแล้วนะครับลูกค้าสามารถเบิก 7,000 กิโลเมตรได้เลยนะครับเพิ่มเติมจากของเหลวคือทำการเปลี่ยนปั๊มคลัตช์บนให้เรียบร้อยนะครับตัวรถนะครับการันตีเรื่องของ body ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับมีแค่น็อตฝากระโปรงขยับนะครับผมเอาสีขาวแต้มไว้นะครับเพราะอะไรถึงขยับนะครับเพราะว่าผมตัดสินใจเก็บสีทั้งคันนะครับเพื่อความสวยงามเพื่อใจตัวเองล้วนๆเลยนะครับไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับผม พอเป็นสีขาวมุกเนี่ยขอเก็บทั้งคันเถอะนะครับถึงจะมีรอยที่ประตูแค่จุดเดียวก็ขอเก็บทั้งคันนะครับอย่างน้อยเนี่ยเวลาเราปล่อยไปให้กับลูกค้าเนี่ยมันไม่มีอะไรตะขิดตะขวงใจแน่นอนนะครับที่เหลือ fitment นะครับเป็น fitment เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับรุ่นของปี 10 เนี่ยจะได้สเกิร์ตหน้ามาด้วยนะครับผม ด้านข้างนะครับเดิมโรงงานทุกอย่างไม่พูดเยอะนะครับสิ่งที่ไม่เดิมคือล้อนะครับทำการเก็บสีมาใหม่ยาง over spec ขึ้นมานะครับและเลือกใช้ยางของ Hankook นะครับ AT หรือ All Terrain ไปได้ทุกสภาพถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือทางฝุ่นแต่ทางออฟโรดจ๋าเข้าป่าอย่างนี้ไม่แนะนำนะครับช่วงล่างสวิตให้หมดแล้วพ่นกันสนิมให้แล้วนะครับและเด่นมาแต่ไกลแน่นอน Roof Box นะครับคันนี้เลือกใช้ขนาดแค่300 ลิตรนะครับหรือขนาดเนี่ยใกล้เคียงกับ rack หลังคาทั่วไปนะครับผมพร้อมกับตัว rack ของ KK Roof Rack นะครับเป็น rack ที่ค่อนข้างจะแนบชิดสนิทหลังคานะครับไม่ให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันเกะกะตานะครับผมด้านท้ายนะครับเดิมนะครับไม่พูดเยอะนะครับมีสเกิร์ตมาให้จากโรงงานนะครับเพิ่มเติมคือทำการติดตั้งกล้องเพิ่มเติมไปให้บริเวณด้านล่างแทนนะครับผมเนื่องจากว่ากล้องเดิมที่ติดตั้งบริเวณฝาท้ายเนี่ยพอต่อเข้ากับจอ Android 2 ดิน 9 นิ้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชัดนะครับอาจจะด้วยอายุอานามค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมเลยติดแยกไปให้เลยนะครับแต่ว่าตัวกล้องเดิมก็ยังคงเอาไว้ที่เดิมให้นะครับเพราะว่าไม่อยากให้เป็นรูนะครับผมขาย mu7 ไม่พูดถึงด้านท้ายได้ไงนะครับโอเคถาดท้ายเบอร์ใหม่นะครับพลาสติกยังไม่แกะนะครับแต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบผมขออนุญาตแกะให้นะครับผมด้านท้ายของ mu7 เนี่ยแน่นอนมันกว้างนั่งสบายนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นปัญหาแน่ๆคือพื้นที่การเก็บของนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงทดแทนด้วย roof box ไปให้กับลูกค้านะครับผมมั่นใจว่าในทุกๆการเดินทางเนี่ยไม่ว่าจะ5คนหรือ7คนเนี่ยคุณสามารถขนของได้เพียบพร้อมไปกันทุกคนได้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวอย่างไว้ให้ดูรูปหนึ่งนะครับเป็นรูปของลูกค้าผมเองได้รับการอนุญาตจากลูกค้าแล้วด้วยนะครับลูกค้าเดินทางผู้ใหญ่2ท่านเด็ก2คนนะครับและนี่คือรูปสัมภาระที่ลูกค้าขนนะครับผม ซึ่ง ถ้าคุณไม่ได้เดินทางจริงจังน่ะคุณไม่มีทางเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้น roof box เนี่ยมีแล้วไม่ได้ใช้นะครับดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับผมแถว2นะครับบอกเลยเป็นจุดขายที่ยังไม่มี SUV หรือ PPV ค่ายไหนทำได้แน่นอนที่กว้างและนั่งสบายขนาดนี้นะครับลูกค้าอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับพอดีผมไม่มีพรีเซนเตอร์นะครับแต่ผมจะให้ดูระยะห่างนะครับคือ หนึ่งแขนผมอะนะครับครึ่งแขนแล้วกันครึ่งแขนจากข้อศอกไปถึงฝ่ามือนะครับผมคือความกว้างของ legroom นะครับเรียกได้ว่าแถว2เนี่ยนั่งสบายมากนะครับและทุกวันนี้ผมก็ยังติดใจอยู่มั่นใจเลยว่าไม่มีคู่แข่งไหนทำได้แน่นอนนะครับและจอกลางผมทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวจอกลางเนี่ยขยายไซส์เป็น 12.1 นิ้วนะครับซึ่งจะใหญ่นิดหนึ่งนะครับทีนี้อาจจะทำให้ภาพมีแตกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เป็นข้อดีนะครับเพราะว่าถ้าจอชัดเกินไปเนี่ยคนนั่งหลังเวลาดูจอเนี่ยจะเวียนหัวนะครับอันนี้คือกำลังดีสามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับทำการเปลี่ยนจอ front 2 DIN 9 นิ้วรุ่นใหม่ไปให้นะครับเลขไมล์230,000 กิโลเมตรนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับตัวรถทำการ car spa แบบ detailing เต็มรูปแบบนะครับผมรับประกันว่าสวยงามสะอาดตาแน่นอนนะครับผมเรียกได้ว่าลูกค้าเห็นเนี่ยลูกค้าต้องชอบแน่ๆนะครับตัวเบาะนะครับผมทำการฟอกให้แค่คู่หน้านะครับและมีการซ่อมปีกเบาะฝั่งคนขับเล็กน้อยนะครับพร้อมเสริมฟองน้ำเข้าไปนะครับทำไมถึงฟอกแค่คู่หน้านะครับเหตุผลง่ายๆเลยนะครับข้างหลังยังสภาพดีอยู่นะครับและต้องการอนุรักษ์ในส่วนของหนังแท้หน้าสัมผัสไว้ให้นะครับซึ่งเป็นความสวยงามที่มีเฉพาะใน mu 7นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เบาะเนี่ยส่วนใหญ่ในท้องตลาดเนี่ยเป็น PVC เกือบหมดแล้วนะครับแต่ mu 7เนี่ยยังคงเป็นหนังแท้หน้าสัมผัสอยู่นะครับผมอยากจะเก็บเอาไว้นะครับจะทำให้ดีที่สุดนะครับแพงเท่าไหร่ก็ยอมนะครับเพราะว่ามันให้ความรู้สึกหรูหราและนั่งสบายกว่านะครับผมและส่งท้ายคลิปนะครับผมใครกำลังมองหารถสักคันหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะ4ประตูนะครับเก๋งนะครับหรือรถครอบครัวก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมบอกเลยนะครับ mu 7เกียร์ธรรมดาเนี่ยคุ้มค่าเงินมากที่สุดนะครับเหนือกว่าความคุ้มค่าคือการดูแลรักษาที่ง่ายนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ 3,000 VGS เกียร์ธรรมดาเนี่ยก็คือเครื่องยนต์ของ Isuzu D-Max นะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้ขึ้นชื่อว่าถ้าช่างคนไหนซ่อมไม่เป็นนะครับผมบอกเลยนะครับ แหมไม่น่าบอกว่าเป็นช่างเลยนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเกียร์ออโต้แน่นอนแหละคุณได้ความสะดวกสบายนะครับแต่พอเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยคุณได้อัตราเร่งนะครับขึ้นเขาลงห้วยสบายใจนะครับผมการดูแลรักษาที่ถูกนะครับเต็มที่ก็แค่คลัตช์หมดนะครับก็เปลี่ยนคลัตช์ไม่กี่บาทนะครับผมและที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับประหยัดกว่าเกียร์ออโต้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับคันนี้ผมลองจับแบบคร่าวๆดูนะครับไม่ได้วิ่งในเมืองนะครับวิ่งต่างจังหวัดนะครับ14 โลลิตรผมทำได้นะครับในการขับขี่ปกตินะครับความเร็วเกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ตอนที่ขับไม่ได้ใส่ roof box นะครับผมและคันนี้นะครับผมบอกเลยการทำ car spa ของเรานะครับการเก็บ detailing การ service ของเรานะครับรวมถึงการแถมอุปกรณ์ของแถมต่างๆไม่ว่าจะเป็น roof box หรือจอเครื่องเล่นต่างๆนะครับรวมถึงการฟอกเบาะนะครับผมมั่นใจว่าในตลาดตอนนี้ไม่มีใครทำแน่นอนนะครับคันนี้ผมถึงบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับในราคาแค่ 359,000 บาทนะครับผมยอดจัดไฟแนนซ์จริงๆยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เต็มยอดนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตเช็คเป็นเคส by case นะครับผมดาวเยอะผ่อนน้อยดาวน้อยผ่อนเยอะฟรีดาวทำได้แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับผมผ่อนนานสุด 6 ปีก็พอนะครับผมขอเถอะอย่าเกินนี้นะครับอยู่สักเลข 7 เลข 8 นะครับบวกลบยังไงอยู่ที่ประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อนะครับลูกค้าจะไปจบไฟแนนซ์ไหนนะครับและเอกสารต่างๆของลูกค้านะครับผมรวมถึงเครดิตของท่านนะครับข้อมูลตรงนี้100 คน100เอกสาร100แบบนะครับไม่มีใครเหมือนกันสักคนนะครับสามารถปรึกษาผมได้ผ่าน Line @Official Account ของเรานะครับ @JMCar นะครับมีแอดนำหน้านะครับหรือ LINE ส่วนตัวก็ได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นะครับหรือโทรหาผมก็ได้นะครับผมก็ต้องการปรึกษาเรื่องเอกสารต่างๆก่อนได้เลยนะครับและพิเศษกว่านั้นลูกค้าท่านใดที่ซื้อคันนี้ในรูปแบบของเงินสดนะครับเฉพาะคันนี้แน่นอนแหละ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมอยากเอาไปเที่ยวนะครับไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับคันนี้ปัจจุบันนี้ยังคงใช้งานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้ามาชมรถขอความกรุณานัดล่วงหน้านะครับถ้าลูกค้าไม่นัดเนี่ยรถจะเลอะนิดนึงนะครับผมตอนนี้ห้องเครื่องก็ยังไม่ได้ล้างดีนะครับผมยังคงมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนิดนึงตามสไตล์รถใช้งานปกตินะครับผม roof box ครั้งนี้นะครับเลือกไว้ให้แบบ300 ลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขนาดจะเล็กลงถ้าเทียบกับคันเก่าคันเก่าเนี่ย580 ลิตรอันนั้นใหญ่มากนะครับอันนั้นคือจริงจังเพื่อการท่องเที่ยวนะครับอันนี้คือใส่ไว้เท่ๆยังได้เลยนะครับถ้านึกขนาดไม่ออกนะครับคือกระเป๋าเป้เอกสารหรือกระเป๋าโน้ตบุ๊กเนี่ยประมาณ5กระเป๋า5กระเป๋าแล้วกันนะครับแต่จะใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้กระเป๋าเดินทางอาจต้องใส่ท้ายรถนะครับผมก็ ดีคนละแบบนะครับผมคันนี้ก็รูปทรงลู่ลมเหมือนไม่ได้ใส่เลยนะครับถ้าลูกค้าดูจากกล้องเนี่ยมันแทบจะแนบหลังคาเลยนะครับผมและที่สำคัญถ้าคุณเอาไปออกงานนะ เปลี่ยนล้อนิดนึงนะครับหรือไม่เป็นทรงนี้ก็ได้นะครับผมมั่นใจว่าต้องมีคนถามเรื่อง roof box แน่นอนนะครับปัจจุบันนี้ roof box ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับที่ทั้งหนักทั้ง เอาขึ้นเอาลงยากนะครับปัจจุบันนี้เป็นพลาสติก ABS วัสดุคุณภาพดีนะครับนำเข้าจากจีนนะครับยกขึ้นลงคนเดียวได้เลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ 359,000 บาทนะครับรับประกันคุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานง่ายสวิตสะดวกคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ